สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะเรื่องที่เรามาพูดคุยกันและเจอหน้าตากันอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือผมได้รับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับมาจากบริษัท Medklinn นะครับผมซึ่งเข้ากับยุคเข้ากับสมัยนี้มากๆเลยนะที่ว่าเรื่องของโรคระบาดโควิด-19 เนี่ยมันก็ยังไม่หมดไปนะครับผมมันเป็นเครื่องที่เขาส่งมาให้ผมลองทดสอบลองใช้งานดูนะ แล้วผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมว่าผมควรจะ เอามาเล่าเอามาแบ่งปันเพื่อนๆกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องที่แบบโอเคเลยนะสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยในรถผมเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะผมก็เคยซื้อเครื่องกรองอากาศมาใช่ไหมครับผมใช้ในรถยนต์ใช้มาได้สัก โอ้เป็นปีแล้วล่ะแล้วปรากฏว่า ตัวไส้กรองมันหมดอายุแล้วล่ะมันขึ้นไฟเตือนแล้วพอผมจะไปหาซื้อไส้กรองมันก็ หาซื้อไม่ได้สักทีก็เลยประจวบเหมาะที่ว่าเอ้ยทาง Medklinn เนี่ยเขาส่งเครื่องตัวนี้มาให้ผมทดสอบ มันไม่ใช่เครื่องกรองอากาศผมใช้คำว่าเป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรคดีกว่านะมันสามารถฆ่าเชื้อโรคในอากาศและบนพื้นผิวได้นี่ความเจ๋งของมันก็คือมันสามารถ บนพื้นผิวต่างๆที่เหมือนเอาเครื่องนี้ไปไว้เนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวแล้วก็ในอากาศได้ 99.9% กันเลยทีเดียวนะครับผม เครื่องนี้นะครับผม มันจะหน้าตาเป็นยังไงหรือว่าคุณสมบัติมันจะเป็นยังไงนะครับผม มาดูพร้อมกันเลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง ผลิตภัณฑ์นะครับจาก Medklinn นะครับผม มันจะเป็นเครื่องที่สามารถทำความสะอาดทั้งในอากาศและบนพื้นผิวได้และก็ไม่ใช้สารเคมีหรือแสง UVC นะครับ ปลอดภัยกับมนุษย์และสัตว์เพราะว่ามันฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสไรฝุ่นสารก่อภูมิแพ้สารเคมีระเหยเชื้อราและกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ 99.9% แล้วก็ได้รับการรับรองนะครับจากสถาบันไฮเจนนะครับผมที่ประเทศเยอรมนีนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับตัวที่ผมได้เนี่ยจะเป็นรุ่น Auto Plus Docking นะครับ Auto Plus Docking คืออะไรเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตัวเครื่องเป็นไงนะ เปิดกล่องกันเลยนี่เปิดมาปุ๊บผมก็จะเจอ ซองสักอย่างหนึ่ง ข้างในคืออะไรเอ่ย จดหมายอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ คู่มือการใช้งานนั่นเองนะครับก็ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการใช้งานวิธีการ เปลี่ยนวิธีการทำความสะอาดนะครับผม ก็เป็นคู่มือทั่วไปเป็นภาษาอังกฤษ อ่านง่ายแปลไม่ยากนะครับอันนั้นไม่เป็นไรเรามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อน นี่คือตัวเครื่องนะครับผมตัว Auto Plus นะที่ผมบอกไปมัน ต่อเข้ากับตัวที่จุดบุหรี่นะครับนี่เห็นยี่ห้อสวยงามชัดเจนนะครับ ดูด้านข้างกันสักหน่อยนึงนี่หัวปรับนะครับได้90องศานะ และด้านหลังมีสติกเกอร์ เขียนไว้นะครับว่าวิธีการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับก็ควรเวลาติดใช่ไหมติดปุ๊บสมมติว่ามันอยู่ด้านข้างใช่ไหมเราก็ควรจะตั้งขึ้นนะเราไม่ควรจะตั้ง เอาหัวมันปักลงอย่างนี้นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วเราลองแกะข้างหลังดูซิคืออะไร อ๋อข้างหลังเขาก็จะแปะสติกเกอร์การรับประกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดปล่อยประจุออกมาฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดนะครับผม ซึ่งตรงนี้หัวตรงนี้เราสามารถถอดออกมาแกะได้นะครับก็โดยการดันขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงด้านหน้าแค่นี้เองนะครับ นี่คือตัวหัวด้านในนะตัวหัวประจุ เราสามารถเปลี่ยนมันได้ก็แค่ ดันมันขึ้นมา ปุ๊บเกือบหล่นเกือบหล่นนี่แล้วก็ตัวจะเป็นข้างในแบบนี้นะครับตัวหัวเนี่ยเขาแนะนำให้เปลี่ยนทุก1ปีนะครับผม โอเคไม่มีอะไรใช้งานง่ายครับไม่ยากเลย ใส่กลับไปเหมือนเดิม ปึ๊บแค่นี้เอง แล้วก็หัวฝาปิดนะครับ เครื่องก็จะมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกกล่องหนึ่งที่ได้กันมานะครับ โอเคอีกกล่องหนึ่งที่ผมได้มา ก็จะเป็น จริงๆเขาคงอยากจะใส่มาให้ในกล่องเดียวกันนั่นแหละนะ <laughs> แต่เขาแยกผมมาให้ผมนะครับผมเปิดมาก็จะเป็นเจอ ตัวคู่มือแมนนวลของตัว docking นะครับตัว docking คืออะไรเรามาดูกัน ตัว docking ก็คือนี่มีสาย USB ตัว docking ก็คือตัวที่ต่อเข้ากับ เครื่องฆ่าเชื้อโรค ในอากาศและพื้นผิวของเรานะครับนี่ผมขอเรียกแบบนี้ดีกว่านี่ อัพตัว docking นี่ มันก็คือเป็นตัวที่เหมือนกับว่าเป็นตัวต่อแหละสำหรับรถบางรุ่นใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าไงที่จุดบุหรี่ อย่างที่เห็นบอกไปมันต่อเข้าพวกตัวที่จุดบุหรี่ใช่ไหมครับผมบางรถบางรุ่นอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สะดวกเท่าไหร่ก็เลยจำเป็นจะต้องเหมือนกับตัวซื้อ ออปชั่นเสริมขึ้นมาคือตัว docking นี่นะครับผม ก็เป็นตัวเหมือนวางในเขาน่าจะดีไซน์ให้วางในตัวที่วางแก้วในรถยนต์นะครับ แล้วก็มีตัวยางมาให้เหมือนกับว่าให้ล็อกเข้ากับตัวที่วางแก้วนะครับนี่เราก็เอาตัวนี่ตัวนี้ปั๊บ ตัวเครื่องฆ่าเชื้อโรคเราเนี่ยใส่เข้าไป กดเข้าไปปั๊บ แล้วก็ จะปรับตั้งหรือจะปรับอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วเราก็ต่อเข้ากับ USB ซึ่ง หัวจะเป็น USB ธรรมดาและหัวด้านหนึ่งก็จะเป็นมินิ USB นะครับ ใช้งานง่ายไม่ยากเพราะรถยนต์อย่างรถยนต์รุ่นสมัยใหม่นะครับผมก็จะมีทั้งช่องจุดบุหรี่เองหรือไม่ก็จะมีทั้งช่องที่ต่อเข้ากับ ตัว USB นะครับแล้วก็เอาสายเนี่ย เสียบเข้าไปปั๊บ แล้วเราก็อีกด้านหนึ่งเราก็ไปเสียบเข้ากับ USB ในรถของเราแค่นี้เอง ก็เดี๋ยว คร่าวๆแกะกล่องมาก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปลอง ติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานในรถยนต์ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ อ๋อลืม เกือบลืมบอกไปอันนี้เขาจะบอกเลยว่าของเขาเป็น Made in Malaysia นะครับผม โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดู ตอนติดตั้งในรถกันครับ มาดูการติดตั้งในรถกันนะครับผมถ้าเกิดเป็นรถยนต์ที่ผมใช้อยู่ก็คือ Nissan Almera ใช่ไหม ตัว นี่ที่จุดบุหรี่เรียกซะแบบโบราณเลยแล้วจริงๆเดี๋ยวนี้เขาจะน่าจะเรียกว่าเนี่ยเขาจะเขียนว่าเรียกว่าเป็น power outlet นะครับ12 โวลต์หรือ120 วัตต์นะก็คือตัวนี้ อย่างที่บอกไป Nissan Almera ของผมเนี่ยมันจะอยู่ตรงคอนโซลกลางใช่ไหมครับ ถ้าเกิดรถเพื่อนๆอยู่ตรงคอนโซลกลางก็โอเคหรือบางท่านรถบางท่านอาจจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เราก็ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสมมุติว่ามีที่ตัว power outlet นะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ตั้งมันขึ้นแบบนี้ตามที่ผมบอกไปตอนแรกนะเขาไม่ให้ใส่ปุ๊บแล้วก็ หันหัวลงอย่างนี้นะครับเขาแนะนำให้ใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างผมรถผมเอง ถ้าเกิดผมจะใส่ตรงนี้ปุ๊บเอาออกก่อนปั๊บ แล้วผมก็แค่เสียบเข้าไป อึ๊บ แค่นี้เองพอสตาร์ทรถมันก็จะใช้งานได้ นะครับแต่ รถผมมีปัญหานิดนึงก็คือ ตัว power outlet มันเสีย มาได้สักพักแล้ว แต่ผมเองก็มีการต่อเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นหัวนี้หัวนี้จะใช้ได้แล้วหัวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าต่อเข้ากับไอตัวเครื่องนี้มันก็คงงอกแงกงอกแงก ใช่ไหมมันคงวางไม่ได้ผมเลยจึงต้องมีตัวนี้ขึ้นมาก็คือตัว docking ที่เมื่อกี้ผมนำเสนอไปเดี๋ยวกำลังคิดว่าน่าจะเอามาไว้ตรงนี้แทนไว้ตรงนี้เนี่ยปุ๊บใส่ปุ๊บ พอดีเดะเลยเห็นไหม นี่พอดีเลยโหแน่นเลยใช่ไหมครับแล้วผมก็เสียบเข้าไป ปั๊บนี่แค่นี้เอง หักมากไม่ได้ละมันได้แค่นี้แหละหักหน่อยก็ได้แล้วผมก็จะเอาอันนี้ ใช้ตรงนี้ดีกว่านี่ผมเคยต่อเอาไว้ USB นะครับเดี๋ยวผมจะเดินเก็บสายสักหน่อยนึงแล้วก็เราก็มาต่อตรงนี้ใช้งานกันนะ ต่อละ เสียบธรรมดาไม่มีอะไรแล้วมาดูที่ไฟตรงนี้ ไฟตรงนี้ติดแปลว่ามีไฟเข้านะครับแต่ไฟตรงนี้ยังไม่ติดเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นปุ่มเปิดปิดใช่ไหมตรงนี้นะครับเราก็ไม่ได้เปิด เราก็กดเปิดซะ นี่วับ เปิดสุดเลยนะ นี่แล้วไฟถึงขึ้น พอไฟขึ้นใช่ไหมครับเห็นไหมด้านในเห็นไหมมันก็จะมีแสงออกมาเหมือนกันนะเป็นแสงสีม่วงๆนะครับเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงนะมันก็เป็นเสียงของตัวเครื่องทำงานอยู่นะครับซึ่งที่ผมบอกไปเครื่องเขาก็จะ ปล่อยประจุออกมานะครับเป็นตัว Active Oxygen นะครับผม เดี๋ยวเราก็วางไว้ตำแหน่งนี้แล้วเราก็ใช้งานในรถเปิด ใช้งานในรถตามปกติไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ในการวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยว ผมจะมีการทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ ว่าตัวเนี้ยมันเจ๋งยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันไม่ได้ทำความสะอาดแค่ในอากาศมันทำความสะอาดพื้นผิว ของเรารถด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมตัว Auto Plus เนี่ยนะครับ มันสามารถ ทำความสะอาดในพื้นที่ขนาด 20 ตารางเมตร อย่างรถยนต์ปกติทั่วไปเนี่ย 20 ตารางเมตรเนี่ยเหลือเฟือมาก รถตู้ รถอะไรใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับ อันนี้ รถผมรถเก๋งธรรมดาเนี่ยมันโอ้สบายพื้นที่ 20 ตารางเมตรไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมบอกไปเดี๋ยวผมจะมีการทดลองเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนอะว่าตัวเนี้ยมันเจ๋งขนาดไหนเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวมาดูการทดลองของผมกันอีกทีหนึ่งครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับผมโดยที่ว่าทำให้ในรถยนต์เนี่ยเหมือนกับว่า มีควันมีกลิ่นเนี่ยไม่รู้จะทดสอบให้เพื่อนๆเห็นได้ยังไงนะแต่ควันเนี่ยอาจจะทดสอบได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับเครื่องนี้นะมันจะวัดพวกตัวอากาศนะครับ PM 2.5 นะครับ ตอนนี้ก็ค่าในรถยนต์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ30 ซึ่ง เป็นสีเขียวก็ยังแสดงว่าโอเคอากาศในรถยนต์อากาศในห้องโดยสารเนี่ย ไม่มีมลพิษอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำการสร้างควันขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดเครื่อง ของ Merlin นะครับผมรุ่น Auto Series เนี่ยใช้งานดูแล้วก็จะดูว่ามันสามารถประดับ กลิ่นทำให้อากาศบริสุทธิ์ขึ้นมาได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับผมจะใช้ธูปนี่แหละ <laughs> ทำให้เกิดควันนะครับผมเดี๋ยวนะขอจุดธูปก่อนตอนนี้มีควันแล้วนะครับผม มีควันแล้วนะมีควันแล้วนะเดี๋ยวดูค่า PM นะครับ นี่เห็นไหมขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแต่ขึ้นสีแดงก่อน นี่ ขึ้นสีแดงแล้วนะครับค่าแบบ100 กว่าละ อากาศไม่ดีละ สมมุติว่าอากาศในรถยนต์ไม่ดีแล้วนะโอ้โหมีกลิ่นเหม็นมากเลยเนี่ยตอนนี้ในรถนี่แบบ มีกลิ่นไม่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ โอเคพอใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ที่ขอเร่งความเร็วให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันนะไม่งั้นมันจะ ดูกันน่าเบื่อนานไป เห็นไหมครับผมค่าก็กลับมา ประมาณ30เหมือนตั้งแต่แรกแล้ว แสดงว่ามันก็ สามารถกำจัด กลิ่น กำจัดอากาศไม่ดีได้จริงๆนะครับผมสำหรับเครื่อง ของเมอร์ลินตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในการทดลองที่น่าจะให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับมากกว่าการที่ว่าผมมานั่งเล่าว่าอ๋อมันมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างมัน ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ ชัดเจนนะครับผมโอเค อีกหนึ่งการทดลองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาขนมปังนะที่มีเชื้อราเห็นไหมนี่ดำๆนี่นะครับผมแล้วก็ติดตั้งตัวเครื่องเมอร์ลินเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวให้เครื่องเนี่ย มันทำงานนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะสามารถฆ่าเชื้อราบนขนมปังได้ไหมนะ เดี๋ยวมาดูการทดลอง กันครับ โอเคก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งมากๆละประมาณเกือบครึ่งวันได้ นี่ให้ดู เฮ้ยเอาจริงๆนะ ลาหายไปนะครับเห็นไหม ลามันหายไปมันจางไปเลยนะ ผมทิ้งไว้นานมากแล้วล่ะก็ครึ่งวันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะ โอเคแสดงว่ามันฆ่า เชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้จริงๆนะเนี่ย โอ้เชื้อรายังหายไปเลยเห็นไหมครับนี่ไม่ได้โม้นะเนี่ยเห็นไหม ของเขาดีจริงไว้เฮ้ย โอเค เป็นไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆคงเห็นหน้าตาของเครื่องวิธีการติดตั้ง แล้วก็การทดสอบเล็กๆน้อยๆที่ผมทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออธิบายหลักการคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับคือเครื่องเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศเพื่อนๆนึกออกไหม ซึ่งเครื่องฟอกอากาศเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นการเหมือนกับดูดอากาศเข้ามาในเครื่องตัวนั้น ผ่านตัวกรองใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยมันออกมาเป็นอากาศที่ผ่านการกรองมาแล้วถูกไหมแต่เครื่องตัวเนี้ยของเมอร์ลินเนี่ยตัว Auto Series นี่นะครับผมมันเป็นการปล่อยเหมือนกับเป็นปล่อยประจุเขาเรียกว่าActive Oxygen ซึ่งตัว Active Oxygen เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นตัวที่เหมือนกับว่าไปฆ่าเชื้อโรคในอากาศ แล้วก็บนพื้นผิวอย่างที่ผมบอกไปนะ สามารถฆ่าพวกเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียนี่เข้ากับยุคสมัยจริงๆเลยนะครับบอกเลยนะ แล้วส่วนมันจะมีเหมือนกับเป็นปล่อยกลิ่นอ่อนๆออกมาคล้ายๆ ผมว่า ผมจะพูดไงดีอะกลิ่นมันจะคล้ายๆกับพวกกลิ่นเหมือนโอโซนเล็กน้อยแบบเล็กๆเงี้ยพอพูดถึงเรื่องกลิ่นโอโซนเพื่อนๆอาจจะรู้สึกกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีอันตรายต่อมนุษย์หรือเปล่านะ ผมบอกเลยว่า กลิ่นที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยหรือที่เราได้กลิ่นของเขาเนี่ย มันไม่ทำอันตรายนะครับผมซึ่งผลการรับรองอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีสถาบันจากต่างประเทศนะครับให้การรับรองอยู่แล้วนะครับผมพูดแต่ข้อดีอย่างเดียวมันก็ดูแบบโอเวอร์ไปใช่ไหมมันก็อาจจะมีข้อที่เรียกว่าข้อจำกัดของเขาดีกว่านะครับผมตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย ที่ผมได้มาใช้ในรถยนต์เนี่ยมันจะ จำกัดในบริเวณ 20 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ควรจะอยู่ในพื้นที่ปิดอย่างในรถยนต์เนี่ยเหมาะสมเลยถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆนะซื้อไปแล้วใช่ไหมเอาไปติดอยู่ในห้องที่มันมีอากาศถ่ายเทมีเปิดหน้าต่างลมพัดเปิดประตูหรือว่าเราแบบ เปิดสตาร์ทรถในรถเงี้ยแล้วเปิดหน้าต่างอะไรเงี้ย นึกออกไหมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นว่า20 ตารางเมตร มันไม่ได้ละมันจะมากกว่า20 ตารางเมตรละแปลว่ามันปล่อย Active Oxygen ออกมาเสร็จปุ๊บเจอลมพัดมันก็ออกไปเจอนู่นเจอนี่มันก็พัดออกไปหมดเลยถูกไหมครับผมนะแสดงว่าเครื่องเขาเนี่ยเหมาะกับการใช้ในพื้นที่ปิดนะครับมันจะมีประสิทธิภาพ ดีเยี่ยมเลยนะครับผมคนเป็นภูมิแพ้ ตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะเลยผมบอกเลยว่าอย่างลูกชายผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้เนี่ย พอผมเอาเครื่องตัวนี้มาลองใช้นะเอ้ยปกติเขาจะมีอาการเหมือนกับว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนี่ยนั่งในรถผมเนี่ย มีฝุ่นมีอะไรแบบอะไรอย่างนี้นะเขาจะแบบฟึดฟัดฟึดฟัดละเอ้ยตั้งแต่ผมลองใช้เครื่องนี้มานะ อาการนะผมเท่าที่ผมสังเกตจากเขานะก็คือไม่มีเลยนะคือตอนผมติดเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะว่าผมเอาอะไรมาไว้ในรถนะแต่ผมก็จะคอยสังเกตคนในครอบครัวผมเองนะว่าเขามีอะไรยังไงบ้างเพราะผมจะรู้ว่าลูกชายผมจะมีเรื่องของอาการภูมิแพ้นะภรรยาผมเนี่ยจมูกดีกลิ่นอะไรไม่พึงประสงค์เนี่ยเขาจะจมูกไวมากบอกเลยไวมากเลยบางทีเงี้ยเราเหมือนเราซื้อผลไม้ที่มีกลิ่นแรงนะครับอย่างเช่นทุเรียนเนี่ยผมซื้อมาไว้ในรถใช่ไหมวันก่อนเนี่ย แล้วแต่ผมก็เปิดเครื่องนี้ไว้นะปรากฏว่าเขาบอกเหมือนกับว่าผมก็ทิ้งแอบผมก็ทิ้งไว้แล้วผมก็ลืมไว้คืนนึงอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเช้ามาเงี้ย ผมก็ตายห่าละกลิ่นแม่งติดรถแน่ๆเลยกลิ่นแม่งติดอยู่ในห้อง เขาเรียกนะห้องโดยสารรถยนต์แน่ๆเลยปรากฏว่าเฮ้ยพอเปิดใช้เครื่องตัวนี้ใช่ไหมกลิ่นมันไม่ติดว่ะกลิ่นทุเรียนมันหายไปมันก็มีแต่กลิ่นแบบโอโซนอ่อนๆที่ผมบอกไปเมื่อตอนแรกเลยนะครับแบบนั้นเลยอ่ะคือแบบกลิ่น ผลไม้แรงๆนี่หายเลย หรือว่าแบบพวกกลิ่นบุหรี่เพื่อนๆที่สูบบุหรี่อะไรเงี้ยหรือกลิ่นแอลกอฮอล์เงี้ยติดตัวเงี้ยหายเลยจริงๆหายเลยจริงๆ ผมลองมาหมดแล้วแต่คือผมไม่รู้จะพิสูจน์ไงเรื่องของกลิ่นให้เพื่อนๆได้แบบ ได้รับประสบการณ์เหมือนกับผมนะผมก็เลยขออนุญาตแบบอ่ะเป็นการแบบเจออะไรมาแล้วก็เล่าให้สู่กันฟังอย่างนี้ดีกว่านะครับสุดท้ายนี้เลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทเมอร์ลินนะครับที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะครับมาให้ผมทดลองใช้และใช้งานนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจสินค้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้นะครับแล้วเพื่อนๆก็ลองเข้าไปกด เลือกซื้อเลือกดูได้นะครับเขาไม่ได้มีแค่เฉพาะขายสินค้าที่ว่าเป็นตัวเครื่องฆ่าเชื้อโรคเนี่ยในรถยนต์อย่างเดียวนะ แบบเครื่องที่ตั้งเหมือนว่าใช้ในบ้านเขาก็มีเหมือนกันระยะในรัศมีในการที่ว่าฆ่าเชื้อโรคก็จะมากกว่า 20 ตารางเมตรอย่างที่ผมบอกไปนะครับสินค้าของเขานะครับผมก็จะรับประกัน 1 ปีนะครับแต่ถ้าเกิดลงทะเบียนในเพจใน IG ของเขาเนี่ยก็จะได้เพิ่มประกันไปอีก 3 เดือนนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับเหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ